สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบีจะพามาชิมไอติมตัวนี้นี่ หน้าตามันน่ากินมากเลยเหมือนจะมีสามชั้นนะคะ นี่ ยี่ห้อ cremo อันนี้ซื้อมาจากที่เซเว่นนะคะ ราคา สิบห้า บาทเอง ดูเลยนะว่าหน้าตาจะตรงปกไหมนะ เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้มากโอ้ นี่ น่ากินอยู่นะ นี่นะคะ ข้างนอกเคลือบด้วยช็อกโกแลตนะ เดี๋ยวเราจะมากัดดู อืม กัดก็เจอข้างในเลย แต่มันไม่หายเลยอะ ไม่ช่วยอะไร อืม ช็อกโกแลตที่เคลือบด้านนอกนะคะ ก็ บางกำลังดีนะ ตามราคานะคะ แค่สิบห้าบาทเอง ส่วนข้างในเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนช็อกโกแลตบาร์เลยนะ ดูว่า มันเป็นช็อกโกแลตบาร์จริงหรือเปล่า ขอกินเนื้อไอติมก่อน ไอติมเป็นวานิลานะคะ อือหือ อืม ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเต็มเต็มคำ แล้วก็มี เม็ดกรุบกรอบข้างในอีกต่างหาก อืม อร่อยมาก อืม โอ้ติดมาทานมาแล้ว ไม่หมด อืม อืม กรุบกรุบ ข้างในกรุบกรุบ อ่ะ หมดแล้ว ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ช็อกโกแลตด้านใน ก็คือมันจะ สุดไม้พอดี มีไม้โผล่มันไม่ชัดอ่ะ อืม อืม ชื่นใจ ใครสนใจก็ไปลองหาชิมกันได้นะ หน้าตาซองแบบนี้เลย อันนี้เบสซื้อมาจากที่เซเว่นสิบห้าบาท แล้วครั้งหน้าจะพามาชิมอะไร อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย